หนูเคยซื้อที่เขาแกะต้มแล้วแกะแล้วอ่ะจ้ะเอาไปแกงคั่วใส่ไอ้ชะอมเนาะอร่อยดีจ้ะ
อืม นี่หาไปก็บางทีก็กินไม่หมดก็
เสียงมาเรียนลงน้ำเจ้าดินมาเลยนี่ของแท้ตัวนี้ที่อยู่งูเลย
นี่นะมึงยังมาเข้ากล่องกูได้บัก
ทีนี้เอ้า จังนั้นมันสิกัดกันมันเนี่ย คือตีกันนั่น อืม หาว
เรือหาปลาเต็งๆ
มารับลมทะเลเย็นๆคลายร้อนด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเขาหาหอยหวานด้วยนะคะ หอยหวานเหมือนกับหอยลายเลยจ้ะทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าหอยหวานมันจะเนื้อมันจะเยอะกว่าหอยลายจ้ะนะคะ แล้วก็แน่นกว่าอร่อยกว่าจ้ะนะจ๊ะเขากำลังหากันเพลินเลย ไปชมเขาหาหอยหวานพร้อมกันเลยจ้า
หนูเคยซื้อที่เขาแกะต้มแล้วแกะแล้วอ่ะจ้ะเอาไปแกงคั่วใส่ไอ้ชะอมเนาะอร่อยดีจ้ะ
อืม นี่หาไปก็บางทีก็กินไม่หมดก็แกะไว้
อ๋อ
ต้มสุกแล้วก็แกะไว้
จ้าจ้าใช่จ้ะ มันก็ขูดอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้จ้ะ
ถ้าเราสาดมันเนี่ยมันก็ยุกยิกยุกยิก
โอ้มันจะมองเห็นใช่ไหมคะอ๋อ
อืม เนี่ยเวลาทรายหล่นเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีตัวอยู่แถวนี้
จ้ะ โอ้โอ้ค่ะ
ก่อนก็หาไม่เป็นหรอก เนี่ย
โอ้ค่ะตัวใหญ่ใช่ตัวนี้อ้วนเลย อ๋อจะว่างๆก็มานะคะ
อยากมาเนี่ยแต่ไม่มีใครมาส่ง
อ๋ออ๋อค่ะ
ไกลไง
เจ๊อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่เมืองนู่นนะ
อ๋ออยู่ในเมืองนะคะ
อยู่ในเมืองเนี่ย แต่ว่ามีญาติอยู่แถวนี้ไงเขาพาทำมา
จ้ะ อ๋อจ้ะ น่าสนุกเนาะจ้ะ
สนุกดิ กลัวเป็นลมแดดอย่างนี้เลย
เออจ้ะใช่จ้ะ <laughs> เป็นลมแดด
เนี่ยมันฝังตัวอยู่เนี่ย
โอ้ดูสิจ้ะ
เนี่ย เนี่ยดูเนี่ย
โอ้
สาดเราพอเราสาดแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
ไหนคะเจ๊จ๋า โอ้โอ้จ้ะจ้ะโอ้
เนี่ย
โอ้ จ้ะโอ้อย่างนี้เลยนะแต่มันฝังอย่างนี้เลยจ้ะ
น้ำสาดมันก็จะเห็น
โอ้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 จ้ะ
อืม หอยอะไรครับเนี่ยเขาเรียก
หอยหวานหน่อย
หอยหวาน
หอยหวาน
แต่ตัวไม่โต
โอ้อย่างนี้เลยค่ะโอ้มันกระยุกกระยุกอย่างนี้เลยนะจ๊ะโอ้ โอ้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 
เดี๋ยวมันก็ทำยิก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 เราก็จับเอา
โอ้จ้ะ
เราก็มองเห็นเราก็จับเอาสี่ตัวด้วยซ้ำนี่
จ้ะโอ้สี่ตัวเหรอจ๊ะเจ๊จ๋า
เนี่ยเนี่ยตัวหนึ่ง
โอ้โห
อืม
สุดยอดเลยจ้ะ
อ๋อ
อืม
โอ้
เขาก็จะหากันหลาย อืม
นี่เนี่ยมัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ก็มี
อืม
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ทำทายได้ทำ
โอ้เนี่ย
มีหนึ่ง
แท้
อืม
มีสองมีสาม
สามตัวเลย โอ้ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้เอา
อาจารย์นี้ฮะละแม่
แม่นครับเขาจะว่าเฮาม
ก็รู้มันขาดมันจะวะ
ครับ
โอ้เรือ นี่เราไม่ค่อยเห็นเรือดูเรือ ไปไป
สุดยอดเลยหำ
มามา เขาเอามุมเลยปะ ไม่เดี๋ยว มามาเดี๋ยวกัน เดี๋ยว มาแล้ว มาอะไรวะ ตายรู้ ตายรู้ปวด ขึ้นเลย แต่ทางนี้ แขนตรงนี้ เวียดเนี่ยก็ติดกระบอก
เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบชะพู มาเก็บใบชะพูจ้า เอาไปใส่แกงคั่วหอยหวานอร่อยๆจ้า ใบชะพูงามๆจ้ะทุกคนนะคะ ปลูกไว้หลังบ้านจ้า งามมากๆเลยจ้ะ ใบชะพูปลอดสารพิษจ้ะ เก็บแค่นี้พอจ้า หลังจากที่เราไปหาหอยหวานมาแล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูแกงคั่วหอยหวานจ้ะนะคะ อันนี้เขาก็เรียกหอยหวานเหมือนกันจ้ะทุกคนนะคะอ่าตัวมันจะคล้ายๆหอยลายจ้ะนะคะ แต่ว่าเนื้อนะคะ เนื้อมันจะแน่นกว่า แล้วก็ตัวใหญ่กว่านะคะ แล้วก็สีสันนะคะ ถ้าหอยลายมันจะออกลายสีขาวใช่ไหมจ๊ะอ่าส่วนหอยหวานนี่นะคะ มันจะออกลายสีดำจ้ะนะจ๊ะ แต่ว่าอ่าคล้ายๆกันจ้ะทุกคนนะคะ แล้วเนื้อนะคะ เนื้อหอยหวานตัวนี้ค่ะนะคะ มันจะกินอ่า เต็มคำเต็มปากเต็มคำกว่านะจ๊ะทุกคนนะคะ เนื้อมันจะเยอะกว่าเนี่ยค่ะ เยอะเลยนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวตามมาชมนะคะ วัตถุดิบนะคะ แกงคั่วหอยหวานว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ วัตถุดิบของเรานะจ๊ะมีนะคะหอยหวานนะคะ ต้มนะคะแล้วก็แกะนะคะแกะเปลือกล้างทำความสะอาดพักไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะแล้วก็มีพริกแกงนะคะอ่าส่วนอันนี้ผักชะอมนะจ๊ะใบชะพูจ้านะคะ แล้วก็กะทิขวดจ้ะนะจ๊ะน้ำปลาน้ำตาลทรายขาวผงปรุงรสนะคะวัตถุดิบแกงคั่วหอยหวานของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบชะพูนะคะแล้วก็ ผักชะอมของเราก่อนจ้า ตอนนี้วัตถุดิบนะคะแกงคั่วหอยหวานของเรานะคะจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปทำการแกงคั่วหอยหวานอร่อยๆด้วยกันนะคะ เติมนะจ๊ะพริกแกงของเรานะจ๊ะลงไปในกระทะเลยจ้า ตามด้วยนะคะกะทินะคะ นิดหน่อยจ้า เติมกะทิลงไปอีกจ้า ผัดนะคะให้กะทิแตกมันค่ะนะคะ จากนั้นนะจ๊ะให้เราเติมหอยหวานลงไปเลยจ้า ผัดรวมกันจ้า เติมนะคะกะทิลงไปเลยจ้า ค่ะระหว่างรอนะคะให้แกงคั่วหอยหวานของเราเดือดนะคะเดี๋ยวเราค่อยปรุงค่ะนะคะ แกงคั่วหอยหวานของเรานะคะ เดือดดีแล้วนะจ๊ะ เติมผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายขาวจ้า น้ำปลาจ้า ตบท้ายนะคะด้วยใบชะพูจ้า สุดท้ายท้ายสุดนะจ๊ะ เติมนะคะ ผักชะอมเลยนะคะ ปิดท้ายนะคะ ด้วยผักชะอมจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟทานอร่อยๆด้วยกันค่ะ ตักเสิร์ฟทานอร่อยๆด้วยกันจ้า เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วหอยหวานนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ใส่ผักชะอมนะคะ แล้วก็ใส่ ใบชะพูนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้บ้าน Hern fa in dee ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้าน Hern fa in dee ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ เฮงเฮงรวยๆ ปังๆกันทุกคนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ